โตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์การขายยี่สิบเอ็ดแห่งศูนย์บริการสิบเก้าแห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์แปดปีโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 ยกที่สามนะครับนะครับที่ผ่านมาครับจอมโหดเดินครับแม่ปักศอกนำไปก่อนพยายามบวกศอกคืนเหมือนกันครับต้นกล้า สอดในไล่แขนกันอยู่ครับ ตีได้ไหมครับตีเข่าขวาครับจอมโหดครับต้นกล้าก็ตีซ้ายคืนครับ ยกขวาบังเอาไว้หน่อยครับ กรรมการปริศราพลซื่อครับแยกออกมาครับจอมโหดเดินลุยต่อโอ้ยศอกขวาครับต้นกล้าโดนแล้วครับโดนแล้วครับหมัดขวาอีกทีหนึ่งของจอมโหดครับ ขยับขยับเจอเข่าขวาแม่แกขยันครับ เนี่ยครับนักมวยทีมงานนี่เวลาจะไปชกเวทีไหนต้องรู้จริตการให้คะแนนของกรรมการด้วยนะครับ ว่าชอบแบบไหนฮะ อ่าอ่านต่อครับจอมโหด
แล้วครับยกสามแล้วครับวงใน เป็นส่วนมาก ตีไม่ได้กรรมการแสนเก่งกีฬาสปอร์ตแยกออกมาครับ ชกครับอพอชกทีเดียวแกถึงตัวแล้วครับจอมโหด นี่แหละครับ ชกแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าได้ใจแล้วก็โดนใจท่านผู้ชมแล้วครับ เดินทีเดียวถึงตัวอีกแล้วตีต้นกล้าตีเอาจอมโหดตีต้นกล้าตีต้นกล้าง้างง้างตีท้ายโอ้โหง้างครับโอ้โหง้างน่ากลัวจัง
อ่าตีมาตีคืนแหละครับขวามาขวาคืนครับขวาไปครับขวาคืนมาโอ้โหสงครามเข่าครับ
โอ้
กรรมการนะครับ
โอ้ดูครับความมุทะลุดุดันครับ ต้อนรับปีเสือของจอมโหด จากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับจับคอคล้องตีตบเข้าไปครับโต้คืน ต้นกล้า ต้นกล้าตีโอ้เข้ามุมพอดีครับกรรมการแยกโอ้โหไหวเลยต้นกล้าจังหวะสองครับ นี่ตี ตีขวาตบเข้าไปตีซ้ายตีซ้าย เอา เอาพยายามจะหักเหลี่ยมครับอยู่ข้างเชือก
เนี่ยขยันดีเหลือเกินครับ นี่ครับนี่คือต้องบอกเลยนะครับว่านั่นจะเป็นลูกปัญหาของต้นกล้าแน่นอนครับลูกขยันของจอมโหดเนี่ย ไปต่อครับทรงไม่สวยนะครับแต่ว่าดุดันแล้วก็หมดยกครับ
มวยจากศรีสะเกษครับกางเกงสีแดงต้นกล้าน้ำเงินจากสุรินทร์ครับอำเภอปราสาทจอมโหดครับ ดูสมชื่อเลยครับจอมโหดเดินเข้าไป พยายามจับข้างบนข้างล่างก็ตีครับ นำฮะพยายาม ทุกอย่างซ้ายวางไปก่อนครับต้นกล้าดักสาดจังหวะสองแล้วคีบในจอมโหดตี จอมโหดตีเอาละครับตีไปสามทีสี่ทีต้นกล้าตี เอา นี่ฮะวงในท้าดวลเลยครับวงใน
โอ้โหขยันดีเหลือเกินครับพยายามเล่นลูกละเอียดนะครับแต่ว่าอาวุธอาวุธออกละเอียดหน่อยครับแต่ว่า ความถี่อยู่ที่จอมโหดครับ งัดศอกในแทงซ้ายเอาไว้ครับแทงซ้ายไว้ต้นกล้าแล้วก็แหม่ตีไม่ได้
โอ้ปรีเข้าไปเลยครับตั้งศอกซ้ายกระแทก โอ้ดูฮะใจกันได้จริงๆครับ นี่ฮะนักมวยนี่หัวใจต้องมาก่อนตัว โอ้โดนนะไม่ใช่ไม่โดนครับจอมโหดแต่ว่าเดินแล้วยิ่งเดินแกยิ่งโดนนะ อ๋อฮะทีใครทีมันครับจังหวะจอมโหดวงใน โอ้วงในจังหวะไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
กฤษณาเรียกก็มานะครับเดินต่อครับ จอมโหดเอาเตะซ้ายครับต้นกล้าเตะแล้วพับคาไว้ครับจอมโหดตีเข่าขวาครับพยายามจะสอดในไม่ได้ครับต้นกล้าจับได้ดีกว่าครับแล้วก็พยายามยกขวาบังเอาไว้
พยายามจะตีเข่าแล้วครับขวาแรกครับต้นกล้าสลับ ซ้ายเข้าไปครับซ้ายนี่นี่แทงเข่ายาวๆจอมโหดตีคืนเอาตีซ้าย เอาดันเข้าไปติดเชือกกรรมการแยกครับ
โอ้โหขยันนะ ขยันครับไปต่อครับศอกขวาครับพยายามจะบวกศอกขวาคือเตะขวาครับต้นกล้าเจอศอกขวาของจอมโหดตีเข่าขวาครับจอมโหด พยายามจะปัดขาไม่ได้ครับต้นกล้าจับเอาไว้ครับไล่ขาเจอเด้งตีเข่าซ้ายแล้วก็ยกขวาบังเอาไว้ครับ
โอ้ความพยายามนั้นได้เลยครับจอมโหด ไม่คิดนานครับ โอ้ ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมจริงเลยฮะ แพ้ชนะไม่รู้ครับได้ใจแน่ครับจอมโหดล็อกหมุนออกมา มายกขวางไว้ก่อนครับต้นกล้า
ครับจอมโหดคล้องได้ตีเข่าซ้ายครับต้นกล้าตีเข่าขวาตีขวาครับต้นกล้าจอมโหดตีเข่าขวาครับ ตีได้ไม่ได้เข่าซ้ายครับ ต้องคิดไม่นานครับคิดนานกรรมการจะแยกเร็วเพราะฉะนั้นนี่ต้องตีได้จับได้ต้องตีเลยครับ
โอ้แกจับ เอาอีกแล้วครับดูครับวางแข้งถึงตัวเนี่ยมือแกทำงานตลอดครับข้างบน เสียบไม่ได้จังหวะโดนขวางเอาไว้อืมตีไม่ได้จังหวะไม่ได้ เอาแยกมาใหม่จังหวะแรกครับดูครับเดินต่อเลยครับไม่มีเกียร์หลังจอมโหดวางขวา หมดยกที่สี่ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ จบยกนี้ไม่มีแก้ตัวแล้วครับ มีความหมายทุกยกแล้วครับ ต้องดูยกนี้นะครับเกมของทางด้านจอมโหด โอ้ ไม่มีเมืองพอฮะและก็ไม่มีเกียร์ถอย มันทรงนี้นะยกทรงนี้ได้ก็ต้องทรงนี้นะครับ นี่ฮะลูกขยันเร่งเข้าไปตีได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าเป็นมวยบูมวยเปิดเกมตลอด
แม่ ครับ ชกไปชกมานี่กลายเป็นต้นกล้านะครับที่มีอัดฉีดสองหมื่นครับ จากแฟนมวยครับ จอมโหดตีเข่าซ้ายเข่าขวาต้นกล้าเจอซ้ายครับต้นกล้าพยายามตีซ้ายนะครับ
อ่า ลูกจับล็อกคอได้ก็คือต้นกล้าแต่ว่าคนยกเข่าตีจะเป็นจอมโหดครับ คือแกล็อกได้ไม่ได้แต่ว่ายกไปก่อนเข่าครับนี่ฮะคล้องอ่ะอย่างนี้คล้องได้ครับคล้องแล้วตีก่อนครับต้นกล้าตีจอมโหดตี คนละทีตลอดครับวงใน โอ้คู่นี้ไม่มีหยุดเลยครับท่านผู้ชม
ก็ท่านพรชัยมุ่งเจริญพรครับแล้วก็ท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรครับ
ชูมือแล้วครับนักมวยไม่ใช่ว่าจะชนะนะครับ ต้องให้กรรมการชูถึงว่าชนะฮะ
อ่านะชัวร์กว่าครับกรรมการชัวร์ นะครับชูเสร็จปุ๊บชัวร์เลยครับ
ครับ
แล้วก็หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับโอ้น่าสนใจมากครับคะแนนคู่นี้จะออกมาอย่างไร
ครับ ก็ก็ต้องเก็บคะแนนก่อนนะแสนเก่งกีฬาสปอร์ตครับ นักมวยตอนนี้มาเป็นกรรมการนะครับทำหน้าที่บนเวทีโชว์ลีลาการ ห้ามการแยกตัดตัดสินบนเวทีคะแนนทั้งสามท่านลงไปที่เทคนิคก่อน นะครับ แล้วเทคนิคก็จะตรวจเพื่อความไม่ผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งก่อนให้
คะแนนแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นสี่ยกก็รวบรวมไว้แล้วนะครับบวกคะแนนไปแล้วมาเพิ่มยกที่ห้า แล้วก็กรรมการ ชูมือไปที่นักชกมุมน้ำเงินนะครับ จอมโหดจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนต้นกล้าเสือก้ามวยไทยครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ
นี่ ครับ ถ้า ถ้า ถ้าผมดูนี่คือลูกขยันลูกเร่งลูกเปิดเกมนี่ฮะ
ครับผมอ่ะพักก่อนครับเดี๋ยวมาดูรองคู่เอก